ชื่อเป้าพรหมธาระค่ะ
คุณยายชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงเป้าพรหมธาระค่ะ
เด็กหญิงอะไรนะ
เป้าพรหมธาระค่ะ
เป้า
จ้ะ
แปลกชื่อแปลกนะเป้า
จ้ะ
เป้าพรหมอ๋อพูดเขมรได้ไหมโยม
บ้าน
บานอ๋อ โยมอ๋อเหยียดแต่ขแม
จ้ะ
โยมเป็นโกนมันเนี้ยโยม
ยังเมียนโกนบุญเนี้ย
บุญเนี้ย
จ้ะ
เมียนครอบครัวมันเฮ้ย
ยังครอบครัวมาเถอะ
อ๋อเมียนคนไส้เส
ยังแต่ไรต้องมอง
โอ้มันทุกไอตมาหน่ะโมยเนาะ โยมยายอายุประมาณเฮ้ย
อายุ67
67เฮ้ย
จ้ะ
จ้ะไงนะไงตะบานหมอหรือตะมาโมก็จังโมพอง
จ้ะ จังโมเมอค่ะ ครูนำอบรมแบบนา
อ๋อนักอบรมแบบนาอย่างเช่นเคยจะอบรมมนุษย์จ้านี่อบรมแบบกลุ่มเสี่ยงอย่างนาจังโมมือไหมนะ
จ้ะ
อ๋อจ้ะ
จังโมมือ
โอ้สุดยอดเลยโยมยายแนะนำตนเองภาษาไทยเดี๋ยวจะออกสื่อด้วยจะเอาลง YouTube เดี๋ยวโยมยายไปกดดูใน YouTube นะ เดี๋ยวโยมยายจะไปกดดูใน Facebook นะโยมยาย โยมยายชื่ออะไรคะ
ชื่อ
โยม
จันเจริญราม
โยมยายเอาไมค์ใกล้ปาก โยม
ยายจันเจริญราม
โยมยายจัน
ยายจันเจริญ
ทำไมไม่ใส่อังคารล่ะ
โอ้ อังคารเอาแล้ว
อ๋ออังคารเอาแล้วโยมยายอายุกี่ปีแล้วคะ
80
อ๋อ80แล้ว08 80ประมาณนี้โยมยายมีลูกมีหลานไหม
มีลูก6 คน
มีลูก6 คนโอ้ลูกเยอะเนาะไม่กินยาคุมละโยม
สมัยก่อนไม่กินยาคุม
อ๋อไม่กินเลยไม่มี คือรักกับพ่อมากว่างั้นเถอะ รักกันมากแสดงออกด้วยกันมีลูก คุณโยมยายแล้วลูก6 คน
ลูก6 คน
อยู่กับเราทุกคนไหม อยู่ไม่ถึงว่าโยมยายอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับลูก
6 คนเลย
ลูก อยู่ในบ้าน4 คน
อยู่ใน
กรุงเทพ2 คน
อยู่ในบ้าน4 คนยังไม่ย้ายครอบครัวไปไหน
ย้ายหมดแล้ว
ย้ายหมดแล้ว
ย้ายครอบครัวอยู่คนละหลังคนละหลัง
คนละหลังแล้วโยมยายอยู่กับใคร
ยายอยู่กับคนหัวปี
คนหัวปี คนท้ายปีล่ะ
คนท้ายปีเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อคนท้ายปีอยู่กรุงเทพอ๋อลูกหลานรักใคร่กันดีไหม โอ้ดีมากเลย
ไม่มีปัญหาลูกหลานรักใครดี
มีลูกหลานเสพยาบ้าไหม
ไม่มี
กี่คนไม่มี คุณยายชื่อยายจันยายจัน
ยายจันเจริญรามนามสกุลเจริญราม
เจริญรามนามสกุลเจริญรามโยมยายชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเป้าเลยแหละ
ชื่อเป้าอ๋ออายุเท่าไหร่นะลืมถามอายุ
67ค่ะ
67โอ้โยม80ยังแข็งแรงนะ80โยม ทำไมถึงแข็งแรงได้ขนาดนี้โยม
โอ้ก็ รักษาตัวไปนั่นแหละ
อ๋อ อนุโมทนาเนี่ยให้ลูกให้หลานได้เห็นว่าเนี่ยชีวิตเรายังมีค่าหมายถึงว่าเรายังสามารถที่จะมีอายุยืนได้อย่าเพิ่งไปเสพยาบ้าเนาะโยมเนาะอยากจะเตือนอะไรลูกๆหลานๆเราที่เสพยาบ้าหรืออะไรเงี้ยสมมติว่ากลุ่มเสี่ยงคุณโยมยายอยากจะเตือนอะไรหรือว่าสอนลูกสอนหลานเราเหมือนลูกเหมือนหลานเนาะถือว่าเป็นเหมือนยายเราเนาะ
อย่างนั้น
อ่า ลองบอกลูกบอกหลานเรา
จ้าก็สอนยังไม่ให้มันโอยเซฟโอยเต
มันออยเซฟออยเต
เตมันโอยเซฟโอยผักโอยซี
อืมโยม
ห้ามโอยเซตามีนะตากูจีกูเจ้า
อ๋อ อ๋อ
กูเจ้า ไม่ผักไม่จีกูเลโลไอจีไอเอจีจีเอ็นมันสนามมันเรา
เดี๋ยวเราจะมีซับไตเติลให้ด้านล่างนะ
ก็คนเจ้าก็เธอตามเรียบร้อย
อ๋อพูดไทยนะโยมยายพูดไทยสอนแบบไทยๆ เมื่อกี้พูดเขมรเอาไทยแบบไทยบ้าง
แบบไทยคุณ ยายมีลูกหลานบางคนจะมีคนกินเหล้าก็กินเหล้ากินแต่ไม่มียาไม่มีเสพยา
ไม่มีเสพ
ไม่มีเสพ
ไม่มีสีบ
ไม่มีเสพ กินแต่เหล้าอย่างเดียวกินเหล้าตอนเช้ากินนิดหน่อยไปทำงาน
อ๋อพอหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
ยายล่ะกินเหล้าวันละกี่เป๊ก
ยายน่ะมีอะไรกินเหล้ากินอะไร
อ๋อดีมากเลยสาธุจ้าอนุโมทนา ซื้อหวยไหม
ซื้อ
ซื้อ
หวยซื้อ
อะไรนะ
หวยซื้อดูทองดูอะไรบอกด้วย บอกหวยด้วย
ให้มันบอกหวย
จ้าจ้า
บอกหวย
จ้าบอกหวย
ไม่รู้เหมือนกันเลยโยม เป็นพระบอกไม่ได้อย่าลืมนะ83
บอกไม่ได้
ยาวเล่นยาวเล่นอย่าไปซื้อหวยเลยเดี๋ยวหมดตังค์ซื้อ1 บาทพอนะ เคยถูกมากสุดเท่าไหร่ซื้อหวยมา
ไม่เคยถูก
แล้วซื้อทำไม
อยากถูก
อยากถูก
เงิน
อยากได้เงินแต่ไม่เคยถูกเลย
ไม่เคยถูกเลยทำไง
แล้วจะซื้อต่อไปไหม
ก็ซื้อแต่ซื้อเยอะ
อ๋ออนุโมทนา
นิดหน่อยปากตัวนิดหน่อย
อ๋อจ่าไม่เป็นไรเอาโยมยายเคยซื้อหวยไหม
เคยค่ะ
คือเอาไมค์ให้ปากนิดนึงโยม
เคยค่ะ
ชอบเล่นหวยไหม
ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเท่าไหร่นะงวดที่แล้วหมดกี่บาท เฮ้ยฟันเหรอด้วย
ไม่
อยากจะ
โปรค่ะ
อยากจะให้สอนลูกสอนหลานเราลูกหลานเราเปรียบเหมือนลูกหลานเราแหละโยม
จ้ะเหมือนลูกหลาน
ลองสอนดู
หนุ่มๆคะทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะคะ เราต้องเป็นคนดี
โน่เห็นไหม
เราต้องทำตัวให้เป็นคนดี
เดี๋ยวนะไมค์ไกลปากนิดหนึ่ง
จะให้เราให้เป็นคนดีให้ได้นะคะคุณยายก็ขอดีใจด้วยค่ะ เอาแค่นี้เลยค่ะ
ไอ้เหี้ยเย็บปรุนะคะ โมทนาสาธุได้